RN88 พลังเม็ดนาโน เร่งราก เร่งดอก เร่งใบ ต้นใหญ่ ใบตั้ง ทำให้รากดูดซึมแร่ธาตุดี ดินดี RN88 พลังน้ำ พืชแข็งแรง เพิ่มภูมิต้านทานโรค ป้องกันโรค กันราในพืช RN88 สองพลังรวมกัน ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม
ท่านผู้ชมที่ชมรายการเกษตรติดใจของเราเนี่ยนะครับที่ไร่ข้าวโพดท่านคงได้ชมไปแล้วมันฝักมันกำลังออกสวยมากเลยเพราะว่า ฉีดพ่นไปได้ไม่กี่วันเองนะครับที่เจ้าของไร่เขาได้บอกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมได้พาคุณผู้ชมนะครับมาอีกที่หนึ่งต่อเนื่องกันมาอยู่ไม่ไกลกันมากนะครับก็เป็นเพื่อนบ้านของเจ้าของอันนี้แหละครับ ก่อนฉีดหลังฉีดเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะฮะจะแตกต่างแบบไหนยังไงนะก่อนที่เราจะพูดอะไรมากกว่านี้เดี๋ยวไปรู้จักกับเจ้าของไร่ก่อนเลยนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากลุงตุ๋ย จะมาพูดมาคุยกับเราแล้วก็จะพาไปดูกันว่าฉีดแล้วเป็นยังไงแล้วก่อนฉีดเป็นไงเดี๋ยวต้องให้ลุงตุ๋ยเล่าให้ฟัง อยู่ตรงหน้านี่แหละครับสวัสดีครับลุงตุ๋ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงตุ๋ยสวัสดีครับอันนี้คือ คุณภรรยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมป้าเลียง
ค่ะคุณปะเลี้ยงค่ะ
นะ ป้าเลี้ยงเลี้ยงหรือเลี้ยง
เลี้ยง
เลี้ยง
ค่ะ
ตกลงเลี้ยงผมด้วยนะ
ค่ะ
ครับผม แล้วเป็นยังไงครับนี่ได้ข่าวเขาคนแถวนี้เขาฮือฮากันมากเลยว่า ข้าวโพดของป้านี่ทำไมมันแตกต่างกว่าคนอื่นยังไงครับ
ก่อนจะฉีดแล้วมันเหลือง ต้นมันไม่สวย
มัน ครับผม
พอเอามาฉีดแล้วล่ะมันเขียว มันเขียวดีมาก
อืม อือหือ
ใครๆเขาก็มาถาม
ถามว่าทำไมมันถึงเขียว
ถามมาทำไมถึงเขียว เอาอะไรมาใส่ เอาอะไรมาฉีด
ก่อนจะปลูกเนี่ยก่อนจะฉีดเนี่ยกี่วันครับ
เออ ก่อนเอาจะฉีดละ8 วัน เอามาฉีดแล้ว8 วันแล้วค่ะ
อ๋อที่หลังจากฉีดมาแล้วเนี่ย8 วัน
ค่ะ
ก่อนหน้าที่จะฉีดเนี่ยเมื่อกี้คุยกันบอกว่าประมาณครึ่งเดือนกว่าๆ
ครึ่งเดือน ค่ะ
หรือประมาณ20 วันประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ฉีดแล้ว ได้ขนาดนี้เลย
ค่ะ
ชอบ
ก็สวยมากก็ดีใจ
สวยมาก
เจ้าของก็ดีใจ
แล้วมันก็ถ้าเป็นภาษาคนทั่วไปเขาจะบอกโอ้โหมันแปลกใจมากเลย
ค่ะแปลกใจ
แปลกใจไหม
แปลกใจ
โอ้
ว่าข้าวโพดโตสวยแล้วก็จะโตไว
อ๋อเหรอฮะ
ก็แปลกใจ
แล้วก็ไม่เป็นโรคด้วย
ก็ไม่เป็นโรคด้วย ก็ต้นสวยต้นใหญ่ดี
นะครับอันนี้คือข้าวโพดพันธุ์อะไรครับ
ค่ะ ข้าวโพดแป้งพัน328ค่ะ
328เป็นข้าวโพดแป้งข้าวโพดอาหารสัตว์ใช่ไหม
ค่ะ อาหารสัตว์ค่ะ
รับประทานได้ด้วยเรากินได้ไหม
ได้ด้วยได้
ได้นะนี่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะครับนี่ให้มาดูข้างหลังผมนี่เลยครับ
ค่ะ
ก่อนที่ฉีดเมื่อสักครู่ผมลองถามป้าเขาดูนะครับว่าเนี่ยต้นประมาณนี้ครับนี่ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเห็นหรือเปล่าครับเดี๋ยวหยิบให้ดูนี่ฮะเนี่ยต้นประมาณนี้ครับ แล้วก็หลังฉีดไป ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยประมาณอาทิตย์ต้นๆ มันก็ได้ต้นขนาดนี้ครับเนี่ย แล้วก็ทั้งนั้นเลยทั้งหมดเลยคือต้นเล็กๆเนี่ยก็เขาก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ถอนทิ้งหรืออะไรเป็นผลพลอยได้ คุณป้าเลยบอกพอใจมากเลยยังไงเราก็ต้องพากันมาดูเมื่อสักครู่ไปดูไร่โน้นเนี่ยนะครับเพื่อนบ้านของ ลุงและก็ป้าเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เราต้องมาดูที่นี่ด้วยเพราะว่าใช้ซุปเปอร์โกนาโน RN88 เหมือนกันแล้วเห็นความแตกต่างอย่างที่ป้าบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราต้องปลูกไปต้องปล่อยไปอีกนานเท่าไหร่เนี่ยถึงจะออกฝักออกดอกเนี่ยครับ
ปล่อยไปประมาณนี้แหละ สิ้นเดือนนี้แหละ
สิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนนี้ก็ออกดอกหัวค่ะ
เขา ออกดอกหัว
ค่ะ
แล้วเราก็ปล่อยธรรมชาติ
100 กว่าวันปล่อยธรรมชาติ
แล้วก็ฉีดพ่นอันนี้ไป
ค่ะ
นะฮะ แล้วถ้าเกิดมันได้กว่าเดิมอ่ะ
ถ้ามันได้กว่าเดิมก็ ใช้ทุกปีสิ
ใช่ทุกปี <laughs> อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบเป็นผลพลอยได้ไปเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเผื่อว่าใครเขาสนใจนะอยากจะเป็นเหมือนป้ามั่งเนี่ยครับ สามารถมาสอบถามได้ที่นี่
ฉีดทั้งหมด พี่น้องกันฉีดทั้งหมดไปเอามาฉีดกันทั้งหมด วันนี้ก็ยังฉีดอยู่
ผักชี
ต้นหอมผักชี น้องสาวน้องชายฉีดทั้งหมด
อ่าฮะ ครับผม
ซุปเปอร์กอนาโน RN88 คู่หูพารวย ชนิดน้ำและชนิดแคปซูล อาหารเสริมของพืชนวัตกรรมใหม่ ในรูปแบบนาโน ช่วยเพิ่มการดูดซึมได้ดีขึ้น ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลในพืชได้โดยตรง ช่วยให้ดินโปร่ง ร่วนซุย น้ำและอากาศถ่ายเทสะดวก รากพืชแผ่ขยายได้ง่าย ทำให้พืชเจริญเติบโต สมบูรณ์ แข็งแรง ฟื้นตัวเร็ว
นะผมทำมาแล้วรุ่นที่แล้ว8ไร่เนี่ยผมได้ไม่เกิน7เกียน8เกียนสักทีงวดนี้ผมได้10เกียนถ้าพี่น้องสนใจมาดูได้เราไม่ได้หลอกลวงเราพูดกันเรื่องจริงแล้วก็ขอบคุณนะครับซุปเปอร์โกนาโน RN88 ถ้าทำอย่างนี้ได้อีกสักรุ่นนะก็คงตั้งตัวได้
ใช้ซูเปอร์โกนาโน RN88 ดกจริงติดใจ
ซุปเปอร์โกนาโน RN88 ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
RN88 ใช้แล้วติดใจค่ะ
ซุปเปอร์กอนนาโน RN88 1 แคปซูล ใช้คู่กับชนิดน้ำ 1 ซีซี ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ทั้งพืชสวน พืชไร่ ไม้ผล นาข้าว พืชลงหัว ไม้ดอกไม้ประดับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง พริก มะเขือ มะนาว หน่อไม้ฝรั่ง แปลงนาข้าว ให้ผลใหญ่โต ออกเร็ว ขั้วเหนียว ใบเขียวเข้ม สีสันสวยงาม เพิ่มผลผลิต เพิ่มคุณประโยชน์ของธาตุอาหารในดิน RN88 ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อม ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้และผู้บริโภค โปรโมชั่นซุปเปอร์โกนาโน RN88 1 ชุด 20 แคปซูล พร้อมชนิดน้ำ 1 ขวด ราคา 1,900 บาท แถมฟรี 10 แคปซูล ชุดประหยัดพิเศษ 2 ชุดราคา 3,000 บาท แถมฟรีอีก 20 แคปซูล
ได้ข่าวว่าลูกสาวทำหน่อไม้ฝรั่งอยู่
ค่ะ
ใช่ลูกสาวใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละเขาก็เล่าอะไรให้ฟังมั้งเปล่า
เล่า
เขาว่ายังไง
เขาว่ามันดีแม่ลองเอาไปลองซิ
อ่าฮะ
ลองเอาไปลองดูเผื่อมันจะดี
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็ดีจริงๆด้วย
ครับต่อไปนี้ไม่ลองแล้ว
ไม่ลองแล้วก็ดีพอใจ
พอใจไม่ลองแล้วใช้เลย
ค่ะภูมิใจ
นั่นน่ะผักชีแปลงอะไร
อ๋อ
ของยา ของเกษตร
เดี๋ยวเราจะมองเห็นไกลๆนะคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะครับจะเป็นผักชีอยู่เห็นฟางเห็นอะไรเนี่ยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยากให้ป้าลองพาเดินดูหน่อยสิเดี๋ยวเผื่อคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าเรามาเลือกเฉพาะที่ที่มัน
อ่า ค่ะ ค่ะ
ต้นใหญ่ต้นสูงเท่านั้นหรือเปล่านะคุณผู้ชมตามลุงกับป้ามานะครับ อันนี้มันของจริงนะของจริงนะโอ้ไม่ต้องเข้าไปลึกก็ได้เดี๋ยวไปเหยียบต้นหักผมยิ่งไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอยู่ นี่คุณผู้ชม โอ้โห ฉีดได้8 วันครับสูงขนาดนี้เนี่ยนะฮะ ไม่รู้จะ บรรยายว่ายังไงนะครับผมเองไม่ใช่ชาวไร่แต่ผมรู้ว่ามันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์พอสมควรนะครับซุปเปอร์โกนาโน RN88 เนี่ยนะฮะดูกันเอาเองก็แล้วกันนะฮะสวยมากสวยมาก เดี๋ยวบอกลุงไว้ก่อน ลุง ฉีดข้าวโพดเนี่ยนะถ้าเผื่อมันเหลือก้นถังเนี่ยเอามาฉีดไอ้พืชสวนครัวของลุงก็ได้นะ
ครับ
ฉีดมะเขือฉีดอะไรได้หมดนะครับเดี๋ยวลุงจะเห็นความแตกต่างอันไหนที่ใช้ไหนลองยกให้ดูสิ
ได้หมด
อันนี้เนี่ยนะนี่ อีกอันหนึ่งเพราะว่าสองอันนี้ใช้คู่กันนี่เลยนี่เลยนี่เลย นี่นะฮะคุณผู้ชมครับนี่ก็คือซุปเปอร์โกนาโน RN88 นี่ครับที่ไร่ข้าวโพดฉีดพ่นกันอยู่นะครับตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรนะครับ
สะแดงค่ะ
ชาแดง
สะแดง คนสะแดงถ้าเผื่อว่ากำลังดู เกษตรติดใจอยู่เนี่ยนะฮะสามารถจะมาสอบถามลุงได้ไหม ว่าใช้ยี่ห้ออะไร
ได้ค่ะ
ได้นะได้ไหมป้า
ได้ค่ะ
ได้ไหมแล้วบอกไหม
บอกค่ะ
หวงวิชาไหม
ไม่ห่วงค่ะ
เผื่อเขาจะได้เยอะๆเหมือนเราเนาะ
ค่ะ
แล้วถ้า <laughs> เอาเป็นเรื่องธรรมดาไม่เป็นไรเอาเป็นเรื่องธรรมดาไม่เป็น งั้นก็ไม่ต้องไปดูนะ
ค่ะเหมือนกัน
เหมือนกันเอางี้เดี๋ยวเวลาช่วงที่ เก็บเกี่ยว
ค่ะ
หรือว่าก่อนหน้านั้นเราอาจมาก่อนไหมอะไรนะฮะ
ตอนเพราะมันจะออกกินได้อะ
อ่าฮะ เอางั้นพอมันจะกินได้เดี๋ยวผมมากินแล้วกัน
ครับ
กินได้ไหม
ได้
ต้องซื้อไหม
ย่างไม่ต้องซื้
เอาไปทำอะไรกินบ้าง
อย่าง
ย่าง
ครับ
ปิ้ง
ปิ้ง
อร่อยไหม
อร่อย
ลองดูสักต้นไหม
อันนี้มันกินไม่ได้ที่มันยังไม่ได้
มันยังเป็นต้นลุงแกบอก
เออยังเป็นต้นอยู่
ต้องกินฝักมัน
กินฝัก
ผมไม่รู้พอพูดถึงเรื่องกินเนี่ยผมไม่รู้จะกินไว้ก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมเอางี้เดี๋ยวเผื่อว่ามีโอกาสถึงตอนนั้นเดี๋ยวเราจะพามาดูอีกวันนี้ต้องขอบคุณนะขอบคุณคุณลุง ลุงอะไรนะชื่อ
ตุยครับ
ลุงตุยกับป้าเลี้ยงนะขอบคุณมากป้าเลี้ยงขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคุณลุงด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะฮะที่ตามชมเกษตรติดใจอยู่ ยังไงซะเราคงไม่ทิ้งกันแน่นอนนะครับนี่คือซุปเปอร์โกนาโน RN88 คู่กับพี่น้องชาวเกษตรกรทุกๆอาชีพไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่ ฉีดได้ยันกล้วยนะลุง บอกไว้ก่อน ลุงบอกว่าที่เหลือเอาไปฉีดหมดแล้วเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวกล้องค่อยไปดูก็แล้วกันนะครับ
มะนาวเนี่ยก็
มะนาว เขาบอกว่ามันเหลือแล้วไปฉีดออกดอกบ้าบอเลยเยอะแยะมากมายเลยขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันไปก่อนแล้วครับ
ปีกว่าน่ะเนี่ย
ฮะ
ผมปลูกมาได้ปีกว่านั้นนะ
เพิ่งปลูกได้ปีกว่าออกดอกขนาดนี้เหรอ
ครับไม่ใช่ ครับ
มะนาวที่ลุงก็พูดมะนาวยังกินไม่ได้เหมือนกันกำลังออกดอกอยู่ไปเถอะไปขอบคุณมากครับคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
RN88 ใช้แล้วติดใจค่ะ
RN88 พลังเม็ดนาโน เร่งราก เร่งดอก เร่งใบ ต้นใหญ่ ใบตั้ง ทำให้รากดูดซึมแร่ธาตุดี ดินดี RN88 พลังน้ำ พืชแข็งแรง เพิ่มภูมิต้านทานโรค ป้องกันโรค กันราในพืช RN88 สองพลังรวมกัน ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้รายการเกษตรติดใจเรามาตามสัญญาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่มาหาป้าเลี้ยงอีกรอบหนึ่งวันเนี้ย จริงๆยังไม่ได้ครบกำหนดหรอกค่ะ แต่ป้าเลี้ยงแกโทร แกรีบโทรไปบอกทีมงานเราบอกว่า ให้รีบมาดูหน่อย2 อาทิตย์เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ป้าเลี้ยงกันนะ ว่า2 อาทิตย์ที่แกรีบโทรตามเรามาเนี่ยเกิดอะไรขึ้น สวัสดีค่ะป้าเลี้ยง
สวัสดีค่ะ
ป้าเลี้ยงลองเล่าซิว่าโทรตามมาทำไมเนี่ย2 อาทิตย์เนี่ย
โทรตามมาดูว่ามันดี
มันดี
มันเขียวมากแล้วมันดีมากใหญ่ไวมาก
ตอนที่เรามาเดี๋ยวป้าดูซิว่า ตอนที่เรามาป้ามาดูทางนี้ก่อน ตอนที่เรามาเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว ต้นมันแค่ไหน
ค่ะ
ป้าลอง
ต้นแค่นี้ค่ะ
แค่นี้ไหมประมาณแค่นี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วนี่2 อาทิตย์คุณผู้ชมดูนะคะ นี่ให้ป้าเลี้ยงบอกเองนะว่ามันแปลงเดียวกัน
ค่ะ แปลงเดียวกัน
แปลงเดียวกันกับที่พี่ดีเจดอกรักมารอบที่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีเนี้ยวันเนี้ยป้าจะตกใจว่าเอ๊ะโทรตามทำไมดีเจดอกรักไม่มาแกหนีไปเที่ยวแกขาย RN88 ดีแกขอตังไปเที่ยวป้าดูสิ
ค่ะ
ต้องมารับภาระเอง แต่เราก็ยินดีที่จะมานะคะ ถึงมันจะเป็นวันหยุดเพราะว่าดีใจกับเกษตรกรที่ใช้
ค่ะ
RN88 แล้วได้ผลผลิตที่ดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วแปลงของ ป้าได้ไปดูมันสำปะหลังของพี่ศรีไพรไหมคะ
ไม่ได้ไปหลายวันแล้วค่ะ
ไม่ได้ไปหลายวัน วันนี้ไปแวะมา
ค่ะ ค่ะ ดีไหม
ดีมาก
ค่ะ
พี่ศรีไพรเลยบอกป้ารออยู่ที่บ้านนั่นเก็บผักไว้รอ
ค่ะ
ก็เลยต้องรีบ
ค่ะ
มาดูให้ป้าฝากหน่อยค่ะว่าจาก15
ค่ะ
วัน ที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ย
ค่ะ
ป้าดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
พอใจไหมคะ
พอใจค่ะ
แล้วแปลงในของป้าเป็นแบบนี้ไหม
แปลงในสวยกว่านี้ค่ะ
สวยกว่านี้อีกคุณผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวแปลงในนะ
แปลงในสวยกว่านี้ค่ะ
ให้พี่ดอกรักกลับมาก่อนนะ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูกัน แต่วันนี้ RN88 ขอบคุณป้าเลี้ยงนะคะ ที่โทรหาแล้วก็คิดถึงพวกเรา
ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรา จะ พาคุณผู้ชมไปดูแปลงในของคุณป้าตอนหัก แล้วกันเนาะตอนเก็บเกี่ยวให้พี่ดอกรักพาไปดู
ค่ะค่ะ
วันนี้รายการเกษตรติดใจลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าลองพาเดินเข้าไปแหวกดูซิว่าข้างในเนี่ยมันต้นใหญ่เหมือนกันไหมป้าลองดู โอ้โหคุณผู้ชม มันไม่ใช่ใหญ่แต่ข้างนอกนะ นี่ มันใหญ่เหมือนกันหมดจริงๆตอนนั้นมานะมันเท่าเอวเองนะป้า นี่มันสูงท่วมหัวแล้วมันกำลังจะออกดอกแล้วเนี่ย
สามเนี่ย
ฮะ
สามอ่ะ
3 ฝักเลยเหรอ
มันออกสามเนี่ยมันจะใหญ่หมดไหม มันออกสามเนี่ย
ออก3มันจะใหญ่อยู่2ที่รับรองเลยว่ามันจะเต็ม2ฝักแต่ฝักที่3นี่ถือว่าเป็นกำไรเนาะ
ค่ะ แต่มันออกสาม ค่ะ
ถือว่าเป็นกำไรนะป้านะ <laughs> ดีใจด้วยที่มันได้ขนาดนี้
ค่ะ
โอ้โหนี่โอ้โหอันนี้ก็ออก 3นะเนี่ย
ออกสองออกสามค่ะ
ตายนี่ก็ออก 3
ออกสองออกสามออกสาม
อือหือ ผลงานของซุปเปอร์โกนาโน RN88 จริงๆเอาอันนี้ก็ออก3
ออก ค่ะ
4ด้วย อันนี้ออก4ฝักเลยคุณผู้ชม โอ้โห แต่มันจะเต็มสมบูรณ์อยู่2ฝักเต็มที่อันที่3ถือว่ากำไรนะป้าเนาะโอเคไป มา ไปเราไปเอาผักป้าเก็บผักไว้ให้ใช่ไหม เดี๋ยวเอาผักไปกินกรุงเทพผักปลอดสารด้วย
RN88 พลังเม็ดนาโน เร่งราก เร่งดอก เร่งใบ ต้นใหญ่ ใบตั้ง ทำให้รากดูดซึมแร่ธาตุดี ดินดี RN88 พลังน้ำ พืชแข็งแรง เพิ่มภูมิต้านทานโรค ป้องกันโรค กันราในพืช RN88 สองพลังรวมกัน ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็เหมือนเดิมพา พี่น้องเกษตรกรที่กำลังชมรายการเกษตรติดใจอยู่มาวันนี้มาถึง สวนพริกไร่พริกนะฮะ ผมได้ข่าวมาว่า เขาเอามาทดลองฉีดได้ประมาณ2 อาทิตย์ แล้วเขาบอกว่ามันเห็นความแตกต่างเขาจึงโทรไปบอกทางพวกเราเนี่ยให้รีบมาดูหน่อย แล้วก็วันนี้ก็เลยได้มาที่เขาเรียกว่าบ้านหนองแต้ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็อยู่ติดกับอำเภออู่ทองเนี่ยที่ท่านเคยชมเกี่ยวกับเรื่องของ ไร่อ้อยบ้างเกี่ยวกับเรื่องของนาข้าวบ้างแต่วันนี้มาดูสวนพริกกันมาพบกับเจ้าของสวนพริกกันสักหน่อยเดี๋ยวจะได้สอบถามว่าเขาฉีดไอ้พวกเนี้ย อะไรฉีดอะไรผมเดี๋ยวให้เขาบอกเองแล้วกันนะสวัสดีคุณพี่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้คือคุณพี่เนี่ยทำสวนพริกอยู่
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงครับเห็นความแตกต่างทุกวันนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ก็เพิ่งมาทดลองใช้อะจ้ะ
ได้ประมาณสัก2
ตอน
อาทิตย์ก่อนวันแม่ได้ข่าวว่าก่อนวันแม่ใช่ไหม
จะ เพิ่งฉีดเมื่อก่อนวันแม่เนี่ย
ทางทีมงานเอามาให้ลองดู
จะ พี่ชายเขา พามาทดลองให้ไงเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มทำเราไม่รู้
อ๋อ แล้วเป็นยังไงบ้างครับก่อนก็เอางี้ถามง่ายๆก่อนฉีดกับหลังฉีดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างไหม
ก็ ตอนแรกมันแรงไงแล้วมันเหี่ยวมันเรื่อง
อ่าฮะ อ่า
พอมาทดลองใช้แล้วเขาเคี่ยวออกดอก
ฮะ
สม่ำเสมอแล้วก็เม็ดใหญ่
อ๋อหมายถึงว่ามันติดทุกเม็ด
ดก จะ
ติดทุกดอก ไม่ดอกไม่ร่วงเสียหายอะไรพวกนี้ใช่ไหม
นี่ขนาดแรงไงตอนนั้นแรง
แรง นี่ฝนนี่ผมลอยแฉะๆเนี่ยมันฝนตกแต่เมื่อไหร่เนี่ย
จะเพิ่ง เมื่อวานนี้จ้ะเพิ่งจะได้ป่ะจะ
ฝนเพิ่งจะตก แล้วก็ยังออกได้เม็ดขนาดนี้ โอ้สุดยอด
เพิ่งจะเนี่ยเพิ่งจะได้พ่นเมื่อวานเนี่ย
ได้ฝนเมื่อวานนี่เองสุดยอดเลยจริงๆเลยโอ้ยนี่ท่านผู้ชมก็ลองดูแล้วกันนะครับ
อันนี้แหละ
เม็ดใหญ่มากแล้วก็
ใหญ่
ดอกก็สวย
ใหญ่กว่าปกติอะ
กิ่งก้านก็ดูแข็งแรงขึ้นนะครับ
จ้ะ
นี่ก็เลย รู้จักชื่อไหมที่ฉีดเนี่ยชื่ออะไร
RN88 อ่ะ
นั่นไงชื่อเต็มๆก็คือ Super Go Nano RN88 นะฮะก็
จะ
อยู่เอามาไหมผมไม่ได้เอามาอ๋อนี่เหรอที่ใช้อยู่เหรออันนี้ท่านผู้ชมต้องดู
อันนี้จะ จะ 1 เป้ แล้วก็1 ซีซีต่อน้ำ
อ๋อ 1แคปซูล
จะ1แคปซูล
ต่อ 1เป้
1 ซีซีจะ
ไอ้ถังที่ฉีดเนี่ย
20 ลิตรอ่ะ
20-25 ลิตรแต่จริงๆแล้วได้มากกว่านั้นถ้าเกิดความต้องการของเราเนี่ยถ้าสมมติว่าพริกของพี่เนี่ยลงไปบ้างแล้วเนี่ยมันสมบูรณ์แล้วเนี่ยเวลาฉีดครั้งต่อไปเพิ่มน้ำอีกก็ได้นิดหน่อย
จะ จะ
นะฮะมันก็จะได้ประหยัด
อันนี้เป็นขั้นทดลองอ่ะ
เป็นการทดลองประหยัดด้วยแล้วก็ได้งี้พอใจไหม
จะ พอใจอะ
พอใจแล้วทำสวนพริกอย่างเดียวเหรอครับ
มีมะนาวด้วยจ้ะมะนาวมะเขือ
มะนาวมะเขือแต่นั้นยังไม่ได้ทดลอง
จะ
เหรอ
ฉีดแต่พริกอยู่อ่ะ
อ๋อ
พริกเพิ่งเริ่มติดดอกออกเม็ด
แล้วคิดว่าจะต้องใช้ต่อไปไหม
ใช้ต่อไปจะพอประหยัดดิ
ประหยัดถูกเหรอ
ถูกด้วยแล้วก็มันใช้กับฆ่าแมลงได้ไง ตัวอื่นจะใช้กับฆ่าแมลงไม่ได้
อ๋อ รับรองไม่อันตรายปลอดภัย นะเอาเป็นว่าฝากกับท่านผู้ชมมาด้วยกันแล้วกันนะที่กำลังชมเกษตรติดใจอยู่วันนี้มาถึง จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยบ้านแต้เนี่ยอำเภออะไรนะตรงนี้อำเภอเมือง
บ้านหนองแตอำเภอเมือง จังจะ
สุพรรณบุรีเนี่ยนะครับสนใจมาติดต่อกับคุณทิพย์คุยกับคุณทิพย์ได้วันนี้ก็ต้องลากันตรงเนี้ยลาตรงเนี้ยไปก่อนนะจะไปเจอกันที่ไหนผุดโผล่ที่ไหนใหม่เดี๋ยวค่อยไปเจอกันขอบคุณคุณทิพย์มากครับผมคุณบอลทิพย์นะฮะขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ชมเกษตรติดใจอยู่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
โอ้โหแม่เจ้าประคุณ ดกซะจนกิ่งละดินเลยครับเนี่ยโอ้สุดยอดมากเลย มาถ่ายอะไรอยู่ต้นเดียวไปจับให้เขาดูทุกๆต้นนู่นเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราขี้โม้นี่อุตส่าห์แอบมาดูเลยนะคุณแม้ตากล้องรูปหล่อของเรานี่เหลือเกินจริงครับคุณผู้ชมไปถ่ายต้นอื่นไปถ่ายต้นอื่นเดี๋ยวผมขอตัวไปถ่ายทางโน้นก่อนโอ้โหไม่ไหวปวดท้องดกจริงเลยพริกพุทธประคุณเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยสุดยอดสุดยอด คุณผู้ชมที่กำลังชมรายการเกษตรติดใจมากินข้าวด้วยกันนะครับทานข้าวด้วยกันดีกว่าเพราะว่ากับข้าวแบบบ้านๆธรรมดาแล้วเจ้าของบ้านเจ้าของสวนเจ้าของไร่ทำเนี้ยใครทำกับข้าวเนี่ย
จ้ะ แม่จ้ะ
คุณแม่
จ้ะ
อ๋อแล้วทำเองเป็นไหม
ไม่เป็นกินอย่างเดียวจ้ะ
อ๋อ ดีมาก
จ้ะเอามาจากในดง
ขอให้เจริญ ขอให้เจริญเจริญนะแม่คุณไปแล้วผมกินข้าวก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชมครับมากินด้วยกันมากินด้วยกันมองกล้องด้วยมากินด้วยกันว่าอร่อยมากเลย
จ้ะ มา กินด้วยกัน จ้ะ
ไปก่อนไปไหนก็ไปก่อนตากล้องไปเดี๋ยวกินข้าวก่อน
ซุปเปอร์กอนาโน RN88 คู่หูพารวย ชนิดน้ำและชนิดแคปซูล อาหารเสริมของพืชนวัตกรรมใหม่ ในรูปแบบนาโน ช่วยเพิ่มการดูดซึมได้ดีขึ้น ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลในพืชได้โดยตรง ช่วยให้ดินโปร่ง ร่วนซุย น้ำและอากาศถ่ายเทสะดวก รากพืชแผ่ขยายได้ง่าย ทำให้พืชเจริญเติบโต สมบูรณ์ แข็งแรง ฟื้นตัวเร็ว
นะฮะผมทำมาแล้วรุ่นที่แล้ว8 ไร่เนี่ยผมได้ไม่เกิน7 เกวียน8 เกวียนสักทีงวดนี้ผมได้10 เกวียนถ้าพี่น้องสนใจมาดูได้เราไม่ได้หลอกลวงเราพูดกันเรื่องจริงแล้วก็ขอบคุณนะครับซุปเปอร์โกนาโน RN88 ถ้าทำอย่างนี้ได้อีกสักรุ่นนะก็คงตั้งตัวได้
ใช้ซูเปอร์โกนาโน RN88 ดกจริงติดใจ
ซุปเปอร์โกนาโน RN88 ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
RN88 ใช้แล้วติดใจค่ะ
ซุปเปอร์กอนนาโน RN88 1 แคปซูล ใช้คู่กับชนิดน้ำ 1 ซีซี ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ทั้งพืชสวน พืชไร่ ไม้ผล นาข้าว พืชลงหัว ไม้ดอกไม้ประดับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง พริก มะเขือ มะนาว หน่อไม้ฝรั่ง แปลงนาข้าว ให้ผลใหญ่โต ออกเร็ว ขั้วเหนียว ใบเขียวเข้ม สีสันสวยงาม เพิ่มผลผลิต เพิ่มคุณประโยชน์ของธาตุอาหารในดิน RN88 ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อม ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้และผู้บริโภค โปรโมชั่นซุปเปอร์โกนาโน RN88 1 ชุด 20 แคปซูล พร้อมชนิดน้ำ 1 ขวด ราคา 1,900 บาท แถมฟรี 10 แคปซูล ชุดประหยัดพิเศษ 2 ชุดราคา 3,000 บาท แถมฟรีอีก 20 แคปซูล